สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน ทุกคนครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคน ครับวันนี้ผมก็ได้มาเที่ยว หรือว่ามาพักผ่อนครับรถเล่นครับ อยู่ที่จังหวัดระยองครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากครับตอนนี้ฝนมาแล้วครับข้างหลังอ่ะไม่รู้ว่าฝนจะห้ามข้อวะ ต้องหาวิธีหลบแล้วครับตอนเนี้ยฝนมาแล้ว บรรยากาศดีมากเลยครับแถวนี้ ก็คือเป็นแบบเป็นน่าจะเป็น อ่างเก็บน้ำครับ อ่างเก็บน้ำแล้วก็จะมีบรรยากาศรอบๆแบบ เป็นคล้ายๆกับรีสอร์ท บ้านไร่นายพลครับ บรรยากาศดีมากเลย ซึ่งข้างหลังก็จะเป็นภูเขาเป็นเขตอำเภอติดต่อ ระหว่างบ่อทองครับกับวังจันทร์บ่อทองเป็นชลบุรีครับ แต่วังจันทร์นี่คือระยอง หาบรรยากาศแบบนี้ยากมากเลยแถวนี้ บรรยากาศดีเลยเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง บรรยากาศบริเวณรอบๆครับมีรถมีรถบ้านให้นอนพร้อม ก็ไม่รู้ว่าคนเสาขึ้นแล้วเท่าไหร่ บรรยากาศดีมาก มาผมพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่แถวๆอ่ารอบๆบ้าน ครับบรรยากาศ ผมจะพาเบิ่งบริเวณรอบๆ นะครับนั่นก็คือ เป็นรถตู้ครับ เป็นรถบ้าน อ่ารู้สึกว่าฝนจะลงเม็ดแล้วนะตอนเนี้ย นี่ครับดูมุมบรรยากาศตอนนี้ครับเป็นฝนตกเล่นครับซึ่งผมอยู่ใต้ร่มไม้ ฝนเริ่มตกแล้วครับ บรรยากาศดีไหมครับฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขา บรรยากาศดีมากเลย ครับบรรยากาศ ตอนนี้ถ้าจะมองไปครับนะครับฝนเริ่มตกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะฝากคลิปคลิปนะครับเด้อเสียมถ่ายคลิป ไปพอกันคลิปหน้าครับสงสัยมื้อนี้บรรยากาศสิบ่ให้เราในการถ่ายทำ จังไดก็ฝากติดตามรับชมเด้อ นะครับ บรรยากาศ ฝนตกแล้วก็ตกบ่แห้งครับก็พอนั่งเล่นนั่งเศร้าได้อยู่ บรรยากาศดีมากเลย หายากครับบรรยากาศแบบนี้ ฝนตกมาปล่อยๆเนาะนั่งกินข้าว กินข้าวกินตำบักหุ่งซุ่มกันขึ้นสิแซ่บ คิดฮอดคิดพ้อบรรยากาศบ้านเฮาเลยแบบนี้ เก็บถ่ายคลิปครับผมจังไดก็ฝากติดตาม ช่องปาล์มน้อยทูเบอร์เด้อครับ บ๊ายบาย